ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้ผมพุทธนะครับนะวันนี้รายการ PUD TV กันอีกเช่นเคยครับผมนะก็ในวันนี้ผมนะก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับผมนะสำหรับการที่มีค่ายยักษ์ใหญ่เอ่อสองยักษ์เลยครับผมนะก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับผมนะโอ้โหซึ่งค่ายที่ผมพูดถึงก็คือค่ายของ Steam กับ Epic Game ที่ผมได้ทำคลิปไปเอ่อโคตรจะเยอะครับผมนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมนะแต่ก็เยอะอยู่ครับผมนะเออก็สำหรับยอดวิวเยอะครับผมโอ้โหก็สองค่ายนี้ก็ไม่มีใครยอมใครครับผมนะสำหรับการแจกเกมฟรีครับผมนะโอ้โหซึ่งครั้งนี้จะเป็นทางด้านของเอ่อ Steam ครับผมนะโอ้โหก็ได้ทำการมาแจกเกมของ ARK Survival ครับผมนะนี่ฮะนี่ฮะ Get ARK Survival Evolved Play Game ครับผมนะนี่ฮะโอ้โหคือแบบคือตอนนั้นผมอยู่ที่โรงเรียนผมนะผมก็ได้ทำการเลื่อนเฟซผมนะเลื่อนไปดูก็เฮ้ย ARK มันแจกฟรีก็เห็นนี่ครับผมนะเห็นว่า ARK มันแจกฟรีผมตามภาพเลยครับผมนะก็นี่ฮะก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ get เกมมาแล้วผมนะจะเรียกว่า get ก็ได้หรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้ผมจะเรียกว่าซื้อเกมอะไรก็ได้ผมนะก็เนี่ยซึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยโหลดแอป Steam มาครับผมนะก็คือแบบพวก new player ครับผมนะแบบไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์ก็นี่ฮะอันดับแรกกดไปที่ Store ครับผมเนี่ยฮะอ่านี่ผมสอนโหลดนะทุกคนกดตรงนี้ครับผมนะคำว่า search เขียนว่า ARK ครับผมปึ๊บนี่ฮะกดค้นหาก่อนก็ได้ครับผมนี่ฮะ ARK Survival Evolved ครับผมกดเข้าไปฮะนี่ฮะอ่าเนี่ยแล้วคุณก็เลื่อนมาคุณก็ทำการกด get game ผมนะแต่ในที่นี้ผมได้ทำการรับเกมนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะก็เนี่ยโอเคผมนะก็เป็นเกมที่แบบโหโคตรอลังการครับผมนะสำหรับคนที่มีคอมแบบคอมแรงๆครับผมนะก็ลองเล่นดูครับผมนะก็สนุกสนุกครับผมนะก็เห็นคนอื่นเขาเล่นกันก็สนุกมากๆครับผมก็สำหรับเกมนี้ผมนะก็ดีดีสุดเลยครับผมนะก็เกมนี้วางขายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมนะก็สมควรเอามาแจกฟรีแล้วครับผมนะอ่าสำหรับคนที่อยากโหลดเกมนี้มาเล่นครับผมนะก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนาครับผมนะเดือนนี้ครับผมนะถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนาเหมือนกันครับผมนะโอ้โหก็มีเวลาอีกค่อนข้างที่จะนานเลยครับผมสำหรับใครที่ไม่ซื้อเกมเต็มไว้ครับผมนะก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผมนะสำหรับการที่คุณจะโหลดเกม ARK มาเล่นครับผมนะก็โอเคนะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยครับผมนะกดทั้งสามปุ่มลิงก์ดีครับผมโอเคนะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ